สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะอโกนิมานะคะ สวยๆเลยนะ อันนี้น้ำสั่งมาจากในเพจนะคะ แต่ตัวนี้เป็นต้นเก่านะคะ เพื่อนๆเราก็จำชื่อไม่ได้แล้วเนาะว่าชื่ออะไรนะคะ เนาะแล้วก็เนี่ยค่ะนะคะ ตัวนี้ที่จริงน้ำชำไข่ไปเยอะมากแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะคะ นี่จะให้ดู เขาติดดอกนะคะ นี่ติดดอก2ดอกแล้วนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ คือเป็นต้นที่เหลือไว้อะเนาะนี่ก็เริ่มแทงหน่ออีกแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า เราอยากเอามาเพิ่มนะคะ นี่ก็สั่งมาจากในเพจ Facebook นะคะ อันนี้เขาติดดอกมาเนาะแล้วก็น้ำลองผสมเกสรดูนะคะ ติดไม่ติดไม่รู้นะ เพราะว่าเอาดอกเองผสมกันเองนะคะ ติดไม่ติดไม่รู้ค่ะ เอาแค่ว่าเราลองลุ้นดูนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าเกสรตัวผู้จะบานหลังจากเกสรตัวเมียบานแล้วนะคะ ทางที่ดีให้ผสมข้ามต้นเนาะแต่ว่าอันนี้น้ำก็ไม่มีเนาะเพราะว่าจริงๆอ่ะจะเอามาผสมกับดอกนี้นะคะ แต่ว่า ต้นที่เขาส่งมาดอกบานก่อนเนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยค่อยลุ้นกันต่อไปนะคะ ว่าจะติดไม่ติดเนาะ อันนี้สวยมากอันนี้ชื่อมหาเศรษฐีนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเกล็ดมรกตนะคะ อันนี้ก็มาถึงก่อนนะ น้ำก็ลงดินไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเพิ่งไปซื้อกระถางมานะคะ ถามว่าชอบไหมกระถางนี้ไม่ค่อยชอบ แต่ว่า ความที่ว่าใบมันใหญ่ขึ้นมาหน่อยอะเนาะ ก็เลยแบบว่าอยากให้เขาแบบว่าอยู่กว้างๆ แล้วก็แตกหน่อเร็วๆแบบตัวโน้นนั่นนะคะ อันนี้ที่จริง ตัวนี้นะน้ำตัดยอดนะ ตัดยอดแล้วก็คือทำหน่อทำอะไรคือ ถ้าเราตัดยอดเนี่ยอโกนิมาเขาจะแตกเป็นอะไรอะ แตกเป็นกิ่งขึ้นมาจากตอเก่าเนาะให้เราสามารถที่จะแงะนะคะ เอาไป ปลูกได้นะคะ แต่ว่าพอดี อันนี้เนาะน้ำก็เห็นเขามีดอกเนาะ ก็อยากลองผสมเกสรดูก่อนเนาะก็เลยว่ายังไม่ตัดนะคะ ที่จริงตัดได้แล้วนะคะ ตัวนี้ก็สั่งมาใหม่นะคะ ก็มาถึงก็เดินทางมานี่มาตากฝนอยู่1คืนนะคะ ตากแดดอยู่อีก1วันแล้วเนาะ ตากแดด2วัน ตากฝน1คืนนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปทำดินเพื่อที่จะปลูกอโกนิมากันนะคะ ในส่วนตัวนี้เนาะ อันนี้ก็มาเป็นกิ่งนะคะ อันนี้มาเป็นกิ่งเลยน้ำก็ตัดชำไปแล้วนะคะ การตัดชำไม่ยากนะเพื่อนๆ เราเลือกที่มีข้อตานะคะ ในอย่างตัวนี้ที่จริงเขามีข้อตานะ แต่น้ำไม่ตัดเพราะว่า2ข้อตาก็จริงนะ แต่ว่า ข้อตายังอ่อนอยู่นะคะ น้ำก็เลยไม่ตัด อันนี้คือบัลลังก์ทองเนาะ นะคะ แล้วก็สองต้นนี้คือตัดไปแล้ว ตัดเสร็จก็แผลถ้ามีปูนแดงก็ทานะคะ ถ้าไม่ทาก็ไม่เป็นไรเนาะ ในส่วนของอโกนิมานี่เขาจะไม่ค่อยเน่านะคะ เนี่ยอย่างเนี้ยพอตัดใช่ไหมมันก็จะกลายเป็นสองกิ่งนะคะ นี่เขาตัดยอดไปแล้วเนาะ มันก็จะกลายเป็นสองกิ่งสวยๆแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวน้ำจะเลี้ยงไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ให้ต้นโตแล้วเราค่อยตัดแยกทำฟอร์มกอของเราไปเรื่อยๆ พวกนี้มันก็เหมือนอะไรเดีย ถ้าเราเพาะเม็ดนะเนาะ มันก็จะแบบว่าขยายได้เยอะ แต่ว่าต้นมันก็จะเล็ก แต่ว่าถ้าเป็นเม็ดเนี่ยฟอร์มมันก็จะสวย แต่ถ้าพอเป็นต้นโตแบบนี้เนาะ พอเรามาแยกหน่อแยกอะไรเนี่ย ก็ต้องใช้เวลาเลี้ยงเหมือนกัน คือความสุขมันก็อยู่ที่เราได้แยกขยายพันธุ์ไม้ไปเรื่อยๆเนาะ ที่จริงน้ำก็ น้ำว่าการทำคลิปวิดีโอไว้เนี่ยเป็นข้อดีนะ เพราะว่าเอาจริงๆน้ำลืมนะ ว่าน้ำทำ ดินสูตรผสมตัวไหนอะไรลงไปบ้างเนาะ แล้วก็พอตอนแรกว่าจะชำเลย แล้วก็ลืมไปว่าจะถ่ายคลิปไหม ตัดสินใจว่าถ่ายดีกว่า เพราะว่าน้ำลืมสูตรดินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ลงไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นเปลือกมะพร้าวสับเนาะ ที่แช่กับ ตัวเป็นชิ้นๆนะ เปลือกมะพร้าวสับที่แช่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้แล้วนะคะ กี่วันไม่รู้น้ำปล่อยยาวเลย แล้วก็เป็นตัวขุยมะพร้าวที่แช่กับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็บีบเอาน้ำออก แล้วก็เอาตัวหมาดขึ้นมาเนาะ ต่อไปนะเป็นเปลือกไข่ป่นนะคะ อันนี้น้ำเหยียบเอานะ เหยียบเอาให้หยาบนะคะ เหยียบให้หยาบนะ เพราะว่าถ้าเป็นตัวป่นละเอียดด้วย blender หรือว่าตัวปั่นเนี่ย น้ำจะใช้สำหรับผสมดินแคคตัสนะคะ อันนี้ที่ให้หยาบแบบนี้เพื่อให้ ช่วยพยุงให้ดินที่เราผสมมีความโปร่งด้วยเนาะ อันนี้เป็นขี้หมูนะคะ ขี้หมูพอดี ร่อนเอาตัวละเอียดละเอียดเนี่ยไปผสมดินแคคตัสแล้วก็เหลือแต่ว่าตัวเป็นชิ้นๆแข็งๆนะคะ ปล่อยมันเนาะ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเปลือกใบไม้นะคะ เป็นใบไม้ที่เขาหมักกับขี้วัวมาแล้วนะคะ ตัวนี้เพื่อนๆอาจจะหาซื้อใบฉำฉาที่เขาหมักไว้สำหรับ เพาะบอนสีปลูกแคคตัสอะไรพวกนี้ได้นะคะ สั่งซื้อในเพจ Facebook เนาะ แต่ถ้าไม่มีก็เก็บใบไม้แห้งนะคะ เก็บใบไม้แห้งมาแล้วก็เอาขี้วัวนะคะ ขี้วัวแห้งเอาไปแช่ EM ไว้สัก เอ้ยไม่ใช่เอาไปแช่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้สัก เดือนนึงก็ได้นะคะ ขี้วัวเราก็จะเย็นลงนะคะ เราก็เอามาผสม แล้วเราก็เอาใบไม้แห้งนะคะ เอามาผสมแทนเพื่อให้มันร่วนซุยเนาะ อันนี้ก็คือน้องเขาหมักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำก็เหลือไม่เยอะแล้วล่ะตัวนี้นะคะ น้องเขาให้มาทดลองใช้เราก็ใช้กันเปรมเลยคราวนี้ สตาร์เกิลจีค่ะนะคะ กันแมลงมาวุ่นวาย ในช่วงที่เรากำลังชำอยู่นะคะ เพราะว่าไส้เดือนกิ้งกือชอบมาก เขาก็จะกินรากอ่อนๆนะคะ อย่านึกว่าเขาน่ารักเนาะ เนี่ย ปุ๋ยละลายช้านะคะ ปุ๋ยละลายช้าน้ำจะไม่ผสมนะ แต่เดี๋ยวเราจะใส่กันตอนที่ เอา ใส่กระถางลงชำนะคะ ตอนนี้ผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ น้ำจะ มีนี่นะคะ มีด้วงนะคะ เพื่อนเห็นด้วงใช่ไหมด้วงนี่มากับกองใบไม้หมักนะคะฆาตกรรมนะคะ เพราะว่าเจ้าด้วงเนี่ยเขาจะ กัดกินรากไม้ของเรานะคะ ด้วง กิ้งกือ ตะเข็บอะไรพวกนี้นะคะ ถ้าเราไม่ใส่สตาร์เกิลจีเนี่ย ส่วนใหญ่นะคะ ไม้เราจะมีปัญหา เหมียวไม่ต้องลูก น้องจะลงมาเป็นปุ๋ยให้แม่นะคะ น้องจะลงมาเป็นปุ๋ยให้แม่นะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยเราใส่สตาร์เกิลจีหรือฟูราดานเนี่ยนะคะ เขาก็จะแบบว่ามีสารเคมีเขาก็จะตายไปนะคะ ผสมไม่เข้ากันเนาะ เดี๋ยวกระถางทรงสูงนี่นะคะ น้ำจะปลูกตัวนี้ก่อนนะคะ ที่เพิ่งได้เป็นกิ่งมานะคะ ก็จะลองก้นกระถางนะคะ ด้วยเปลือกมะพร้าวสับนะคะ ลองให้หนาหน่อยนะ เพราะว่า ต้องการให้เขาไม่อุ้มน้ำนะคะ ให้น้ำซึมผ่านได้ดีนะคะ ตอนนี้ก็เอาดินของเราใส่ลงไปเลย ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เนาะ น้ำก็จะปลูกต้นที่สูงก่อนนะคะ ประคองไว้ก่อนเนาะ ใส่ดินกบเพิ่มลงไป เขาจะล้มก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะใช้ไม้ค้ำเขานะคะ อีกต้นหนึ่งนะคะ จะปลูกรวมกันเลยนะคะ เขาเตี้ยกว่าเราก็ปลูกแค่พอดีนะ อันนี้คือพอเขาโตนะคะ พอเขาโตเขาแตกเนี่ย เราสามารถทำฟอร์มกอได้เลยนะคะ ก็จะกลายเป็นกอสวยๆในกระถางนะคะ เขาก็จะล้มแบบนี้ปล่อยเขาไปนะคะ เขาล้มใช่ไหมคะเพื่อนๆ นี้คือไม้ไผ่นะคะ ที่เราเหลาไว้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลวดรัดต้นไม้นะคะ อันนี้หาซื้อได้ที่ทุกอย่าง 20 หรือว่า DIY นะคะ ก็จะราคาถูกหน่อย ไม้ไผ่เราเหลาเองนะคะ เป็นไม้เสียบลูกชิ้นยาวๆก็ได้เนาะ น้ำเลื่อนมาตรงนี้เนาะ เนี่ยค่ะ พอเขาล้มลงไปใช่ไหม เราใช้ไม้ปักดามนะคะ ไม้ปักดามลงไปนะคะ แล้วก็ใช้เนี่ยค่ะ ลวดนะคะ มัด น้ำขออภัยเนาะ วิธีปัก มัดลวดนะคะ มัดลวดกับไม้ก่อน วิธีมัดลวดนะคะ จับแบบนี้นะเพื่อนๆ แล้วก็หมุนไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ลวดก็จะแน่น ลวดจะมัดไม้แน่นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เราหมุนสัก2รอบ3รอบก็พอนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นลวด2แฉกนะคะ ก็ปักลงไปนะคะ ปักให้แน่นนะคะ จับประคองใบไว้นะคะ แล้วก็หมุนลวดนะ หมุนลวดเนาะ ประคองใบไว้นะคะ ใบเขาก็จะตั้งตรงขึ้นนะคะ ต้นก็จะตรงขึ้นนะคะ เวลาลมพัดก็จะไม่โยกเยกนะคะ มัดให้แน่นสักนิดนึงนะคะ นี่นะคะ จับแบบนี้เนาะ ลวดจะสั้นยาวเท่ากันไม่เท่ากันก็ได้นะคะ แล้วก็หมุนไม้นะคะ เนี่ยแบบนี้นะคะ เนี่ยแน่นเลยนะคะ เลื่อนไม่ไปเลย เลื่อนไม่ไปเลยค่ะเนี่ย ถ้าไม่แน่นพอเราก็หมุนเพิ่มนะคะ จับประคองต้นขึ้นมาจัดแต่ง ให้เข้าทางกันให้สวยนะคะ ปักไม้ลงไปประคองต้นไว้นะคะ ลวดเนี่ยเราจะตัดสั้นหรือยาวก็ได้นะคะ แต่ของน้ำเนี่ยมันเป็น ตัวที่ว่าเขาตัดมาแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นน้ำก็จะประคองแบบนี้นะคะ กดโคนให้แน่นนะคะ เพราะว่าไม้ประคองอย่างเดียวถ้าโคนไม่แน่นเนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะทรงตัวอยู่ได้นะคะ แบบนี้เนาะค่อยๆทำไปนะคะ เนี่ยค่ะอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ที่จริงเสียบไม้อีกอันหนึ่งก็ยังได้นะคะ เพื่อประคองให้ตรงนะคะ น้ำก็จะเสียบลงไปกับลวดแบบนี้เนาะ ดามไว้เขาก็จะตรงสวยนะคะ ช่วยกันประคองไว้ เนี่ยอยู่แล้วนะคะ ใบเขายังพับอยู่นะคะ เพราะว่า เขาไม่มีรากไม่มี อะไรหาอาหารให้เขานะคะ แล้วก็จัดแต่งไปพลางๆก่อนนะคะ ปิดด้านบนนะคะ ด้วยเปลือกมะพร้าวสับนะคะ กันไม่ให้ดิน เวลาฝนตกนะคะ ดินกระเด็นขึ้นมาโดนต้นเขานะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ เป็นการป้องกันดินไปในตัวนะคะ เปลือกมะพร้าวสับมันจะเวลาฝนตกเนี่ยเขาก็จะซึมลงไปนะคะ น้ำก็จะซึมลงไปได้เลย เอาไปตั้งไว้ที่ร่มรำไรนะคะ เพราะว่าน้องยังไม่มีรากนะคะ ยังไม่มีรากยังไม่เหมาะกับการโดนแสงแดดและอีกอย่างอโกนิมานี่นะคะ ถ้าน้ำเลี้ยงอะแดดร้อยฝนร้อย แต่ว่าเวลาช่วงชำอย่างเงี้ย น้ำจะเอาไว้ที่ร่มนะคะร่มพรางแสงอยู่ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะคะ รอจนกระทั่งมองว่าเขาออกรากแล้วแข็งแรงแล้วนะคะ ถึงว่าจะเริ่มพาออกไปชนแดดนะคะ ต้นนี้นะคะ ต้นนี้นะคะ มาเป็นกระถางมาเป็นแบบว่าเขาหุ้ม มาจากร้านเลยนะคะ หุ้มดินมาจากร้านเลยน้ำก็มาผ่าไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ เมื่อวานมาถึงก็ผ่าตั้งไว้เลยนะคะว่า ค่อยไปซื้อกระถางมาลงนะคะ กระถางก็จากทุกอย่าง20นะคะ นี่คือการชำไม้นะคะ จากร้านใหญ่ๆที่ว่า จากโรงไม้ที่เขาชำกันนะคะ ก็จะเป็นเปลือกมะพร้าวนะคะ เขาจะป่นละเอียดเลยนะสำหรับชำไม้นะคะ เวลาเขาส่งให้เราอะนะคะ เขาก็จะส่งห่อตุ้มดินมาแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยเนี่ยนะคะ ดูรากนะคะ รากเต็มเลยนะ ก็จะรดน้ำอยู่ชุ่มๆนะคะ ถึงคราวเราก็จะแบบว่า เวลาเขาให้ปุ๋ยเขาก็จะให้ปุ๋ยทางระบบน้ำอยู่แล้วนะคะ พวกนี้นะคะ ไม่ต้องห่วงอะไรเนาะเนี่ยค่ะ มีปุ๋ยออสโมโคสตกลงมาด้วยนะคะ เห็นไหม เขาจะใส่ไว้ที่ก้นกระถางเลยนะคะ คราวนี้น้ำก็จะลองเปลือกมะพร้าวสับนะคะ ที่ก้นกระถางเนาะ ลองหนานิดนึงนะคะ เพื่อให้น้ำระบายได้ดีเนาะ ดินของเขาใส่ลงไปด้วยนะคะ เปลือกมะพร้าวสับของเขา แล้วก็ดินของเราค่ะใส่ลงไปเลย วัดขนาดนะคะ วัดขนาดตุ้ม ขนาดกระถางให้พอเหมาะพอดีกับที่เราต้องการเนาะ ความสูงพอดีแล้วยัง พอดีแล้วนะคะ กดให้แน่นนิดนึง วางน้องลงก่อน ใส่ปุ๋ยออสโมโคสค่ะนะคะ จะเป็นสูตรกี่เดือนก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ น้ำใส่ประมาณหยิบมือนึงนะ นะคะ คราวนี้พาน้องลงวางนะคะ วางเบาๆนะ ระวังรากนะคะ นี่ค่ะ ใส่รอบๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถที่จะเอาไปตั้งแดดร้อยได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำก็เอาไปตั้งแดดร้อยตรงหน้าบ้านตรงเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ นะคะเพราะว่าก็จะเป็นแดดร้อยฝนร้อย ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะคะ ก็เลยจะไม่ค่อยห่วงอะไรเนาะ เพราะว่า แดดร้อยจริงๆไม่มี มีแต่ฝนร้อย อโกนิมาเขาก็จะเป็นไม้ที่ชอบน้ำนิดๆนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าดินระบายน้ำดีไม่มีปัญหานะคะ เพราะว่ากระถางแรกของน้ำก็แดดร้อยฝนร้อยเหมือนกันนะคะ มาตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ลองเปลือกมะพร้าวนะคะ กันดินกระเด็นขึ้นมาเลอะใบนะคะ และเพื่อความสวยงามเนาะ ถ้าใครในดินถ้าใครมี เขาเรียกอะไร แกบเผานะคะ แกบดำแกบเผานะคะ ผสมลงไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อราในดินนะคะ เพราะว่าเป็นการเพิ่มธาตุอาหารให้ด้วย เรียบร้อยค่ะนะคะ ง่ายมากเลยแล้วอีกหน่อยนึงนะคะ ประมาณผ่านไปสักไม่นานเดี๋ยวเขาก็อาจจะงอกหน่อให้น้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ คาดหวังเนาะเพราะว่าน้ำไม่แน่ใจว่าเขาเป็นไม้แยกหน่อมาหรือว่ายังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นอโกนิมาอีกตัวหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ อันนี้คือสาวน้อยปะแป้งนะคะ ถ้าจำไม่ผิดนะอันนี้ค่ะเนี่ยที่น้ำชำไว้นะคะ อันนี้คือพาออกขายแล้วนะคะ อันนี้ขายอยู่ที่ต้นละ50 บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นกระถาง6 นิ้วนะคะ จริงๆน้ำชอบกระถางแบบนี้มากกว่านะคะ มันดูง่ายดูพาง่ายกระทัดรัดดีด้วยนะคะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวถ้า มีการผสมดอกกันนะคะ แล้วก็ถ้าดอกติดนะคะ น้ำจะมาแชร์คลิปให้ดูอีกทีนึงกับวิธีผสมดอกของอโกนิมานะคะ คลิปนี้น้ำฝากไว้แค่นี้นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ